สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายแอมเบียดวินเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้มาเล่นเกมอันเกมค่ายตลกนะครับผม <laughs> ทุนสวงเหมือนไหมเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet ห้าร้อยเลยแล้วกันนะครับผมมา มาแปดสิบรอบเงาๆต้นไปครับผมเอาแวะมาเล่นเนี่ยนะครับกับเกมค่ายตลกนะครับเนาะเอาเถิมเกี่ยวกับผมเรียบร้อยเขาโบนัสแล้วครับผมบ่ต้องทาด่วน <laughs> แม่ขวามือตลอดนะครับผมนะอืมแปด spin พี่น้องไงอันตัวคูณก็ขวามืออีก เอาคุณได้คูณห้าพี่น้องแปด spin คูณห้านะครับผมเอามาเบิ่งกันนะครับมันจะแตกไหมนะครับผมนะกับเกมค่ายตลกนะครับ เอ้ยขอให้สกิดขอให้สกิดนะครับผมนะ อือได้มาหาร้อยวุ้น้ำตาจะไหลนะครับผม เฮ้ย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 แตกให้สมศักดิ์ศรี bet หาร้อยนะสวย เอาเน้นๆเอาเน้นๆโอ้ยเรียบร้อยครับผมรางวัลใหญ่แตกนะครับเอารางวัลก้อนตัวนะครับผมนะแตกไปหมื่นหนึ่งนะครับพี่น้องเอ้ยเน้นๆเน้นๆนะครับผม <laughs> อ่า สปินสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับผมเข่าโบนัสสามเทียนะครับแตกไปหมื่นหกนะครับผมนะกดสามเทียแตกหมื่นหก <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม โดนๆแวะมาเล่นเทียต้องเล่นในคุ้มนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมนะกับเกมค่ายตลกนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเกม ใหม่ๆต่างๆให้เบิ้งนะครับเกมที่ผมไม่ค่อยเล่นนะครับผม เกมนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมนะถ้าแตกแตกหนักนะครับผมนะกับเกมค่ายตลกนะครับเนาะอืม ไปกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็พอมีกำไรอยู่นะครับผมนะเล่นไปเล่นมาก็จักซิบรู้ว่ามันจะมีกำไรไหมนะครับผม แต่ว่ากดสามเถื่อเข้าโบนัสนะครับผมก็เกินไป <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม เอาสงสัยจะเริ่มดูดคืนแล้วนะครับตัวนี้นะครับดูดคืนเรื่อยๆนะครับผมนะ เออ เหมือนเหมือนอย่างนะครับผมปันสามเทียเขาเหมือนออยเงียนะครับผมนะ <laughs> เหมือนวานห้ำออยเงียนะครับผม อืมถ้าคนสิทธิ์ปากเขาสิรู้ดีนะครับผมว่าเนี่ย อ่ะอีกสี่พันพี่น้องไง ไปแล้วครับผมเรื่อยๆแล้วครับผมตอนนี้แต่ว่าเกมนี่แปดสิบรอบหมุนเข้าเดียวเลยครับพี่น้องหมุนแป๊บหมุนแป๊บเลยนะครับผมนะแป๊บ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 นะครับผม เอ้ยได้มีเท่าไหร่นี่บ้างนี่สามพันนะครับ ไปกันเลยๆครับผม กับเกมค่ายตลกนะครับผมนะเล่นไปเล่นมาก็เริ่มบ่ตลกแล้วครับพี่น้องเอ้ย กำไรที่ได้มาก็หายไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ฮะมา <coughs> หมดแล้วแปดสิบรอบต่ออีกแปดสิบลุย อืม ปั่นไปปั่นมาเริ่มเข่าดากเจ้าขวางแหละครับผมบาทที่เหนียวเอาเติมเกี่ยวกับเพิ่มเรียบร้อยโบนัสรอบที่สองมาแล้วนะครับผม ขวามือเหมือนเดิมนะครับผมนะ แปดสปินอีกแก ฮะขวาอีกครับผมทั้งเครื่องนี่ เอาตัวเก่าเลยครับพี่น้อง เรียกตัวเอาแต่ก็ถือว่าได้ดีอยู่นะครับผมนะแปดสปินคูณห้าเนี่ยถือว่าได้ดีอยู่นะครับผม ดีก็ได้คูณสองแล้วกันนะนะครับผมนะ โอ้ แตกให้สมศักดิ์ศรีเบ็ดห้าร้อยนี่ เฮ้ยเติมเกี่ยวกับเพิ่มรางวัลใหญ่แตกนะครับอ่ารางวัลก้อนตัวนะครับมือหาเนาะครับเนาะสวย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  อุ้ยขอไปทีนะครับผม เน้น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 บ้างใหญ่ๆบ้างใหญ่ๆบ้างใหญ่ๆโอ้ยเรียบร้อยครับผม เอารอบนี้ก็แตกไปหลายกว่าเมื่อกี้นี้อยู่เนาะก็แตกมาสองหมื่นเอ็ดนะครับผมนะ เพชรหาร้อยถือว่าแตกหน่อยนะครับผมไปกันต่อครับเอาเติมเชือกอีกครับผม <laughs> โอ้ยเกิน เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเอาย้ำบองเกานี่ละขวาบองเกาครับผม ย้ำไปแปดสปีดอีกแก อะ คูณห้าอีกไหมเอ่ยจังหวะนี้นั่น ตัวเก่าเลยครับพี่น้องเอ้ยกดสามเทียได้ตัวเก่าเบิดเลยนะครับผม แตกบ่แตกก็เรื่องของมันนะครับผมบาทที่นี่แตกบ่แตกเขาชิงหนีละบาทที่นี่อีเละ <laughs> เขาบดสามรอบแล้วถ้ามันบ่แตกก็คือบ่แตกนะครับพี่น้องอย่าฝืนนะครับผม free game ใน free game ไม่มานะครับผมนะ เติมเกี่ยวกับเพิ่มรางวัลใหญ่แตกครับรางวัลก้อนตัวนะครับอีกหนึ่งหมื่นนะครับพี่น้องเอ้ยสวยงาม <coughs> เฮ้ยเติมเกี่ยวกับเพิ่มบังไงพี่น้องเอ้ยบังนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับผม เก้าหมื่นหกเน้นๆนะครับนี่สมาธิแตกมันต้องแตกจังสี่นะครับผมนะ เอ้ยได้อีกหนึ่งพันเรียบร้อยนะครับผมโบนัสรอบที่สามก็แตกมาแสนเอ็ดนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับก็ประมาณสองร้อยเท่าเน้นๆนะครับเนาะอ่ะพอพอพอนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมนะกับเกมค่ายตลกนะครับผมก็ ทุนสวงเหมือนนะครับก็ฟาดมาแสนสี่นะครับผม <laughs> ขับโบนัสสามรอบเอาไปไปเอาข้ามุย